คุณกำลังเข้าใจผิดว่าการใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมหรือว่าเสื้อผ้าราคาสูงมันจะทำให้คุณดูดีแล้วดูแพงอยู่หรือเปล่าคะคุณจะบอกว่าการที่คุณจะแต่งตัวให้ดูดีและดูแพงเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาสินค้าที่คุณจ่ายไปค่ะแต่มันอยู่ที่ว่าคุณเลือกเสื้อผ้าและ match สิ่งนั้นเนี่ยให้มันเข้ากับตัวคุณใส่ออกมาแล้วมันดูออร่าใส่ออกมาแล้วมันดูดีบนเรือนร่างของคุณหรือเปล่าค่ะดังนั้นนะคะคุณจะเคยเห็นว่าบางครั้งเนี่ยคุณเจอคนที่ถมแบรนด์เนมทั้งตัวนะเสื้อผ้าหน้าผมอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยเป็นแบรนด์เนมหมดเลยนะคะแต่ออกมามันไม่ได้ดูดีแบบนั้นคุณเคยเจอไหมคะดังนั้นถ้าคุณอยากแต่งตัวให้ดูดีและดูแพงฟังทางนี้ค่ะข้อที่หนึ่งเลือกเสื้อผ้าที่เนียบและพอดีตัวค่ะเสื้อผ้าที่เนียบให้คุณดูที่ว่าการเดินด้ายการเย็บของเขาเนี่ยเรียบเนียนไม่เป็นขยุกขยุยไม่ย่นไม่ยับนะคะกระดุมเย็บแน่นไม่รุ่งริ่งนั่นแหละค่ะคือเสื้อผ้าที่เนียบนะคะการเข้าปกการเข้ามุมต่างๆเนี่ยมันจะต้องดูคมแล้วมันไม่ใช่แค่เสื้อผ้าแบรนด์เนมเท่านั้นนะคะที่สามารถเย็บได้เนียบแบบนั้นเสื้อผ้างานตัดเสื้อผ้าหลายๆอย่างเนี่ยตัดออกมาแล้วเนียบเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาค่ะส่วนการที่ใส่เสื้อผ้าให้พอดีตัวมันจะทำให้รูปร่างของคุณเนี่ยดูกระชับแล้วก็สมส่วนเพราะถ้าคุณใส่เสื้อผ้าที่เล็กไปมันจะทำให้ดูปลิ้นและกลายเป็นแหนบค่ะส่วนคุณใส่เสื้อผ้าใหญ่เกินไปนะคะก็จะทำให้มันดูโคร่งและบางทีเนี่ยถูกมองเข้าใจผิดว่าไปเอาเสื้อพ่อเสื้อแม่หรือเสื้อลุงมาใส่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นต้องเลือกใส่เสื้อผ้าที่พอดีกับตัวคุณค่ะส่วนข้อที่สองนะคะนั่นก็คือเรื่องของสีค่ะครูมีหลักการมาให้นะคะให้คุณดูที่เส้นเลือดของคุณนะคะว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคน undertone แบบไหนซึ่ง undertone หลักๆเนี่ยเราจะมีอยู่ด้วยกันสามโทนหนึ่งนะคะก็คือเป็นโทนเย็นคนที่เป็นโทนเย็นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเส้นเลือดนะคะตรงข้อมือของเราเนี่ยมันจะออกเป็นสีม่วงๆนะคะน้ำเงินอมม่วงนั่นแหละค่ะคือคนที่มี undertone เย็นคนที่ undertone เย็นเนี่ยจะเหมาะกับสีเสื้อผ้าที่เป็นโทนเย็นนะคะนึกถึงโทนเย็นแล้วนึกถึงอะไรคะนึกถึงท้องฟ้าทะเลสีเขียวป่าไม้สีชมพูพวกนี้แหละค่ะที่เป็นสีเสื้อผ้าที่เหมาะกับคนที่เป็น undertone เย็นส่วน undertone ต่อไปนะคะคือ undertone อุ่นค่ะให้คุณดูที่เส้นเลือดของคุณนะคะมันจะออกเป็นสีเขียวๆใครที่มี undertone อุ่นเนี่ยคุณจะเหมาะกับสีเสื้อผ้าที่เป็นโทนร้อนนะคะสีแดงนะคะสีเหลืองสีน้ำตาลน้ำตาลอิฐสีทองสีเหล่านี้ถ้าคุณใส่ขึ้นมาแล้วคุณจะดูออร่ามากขับผิวคุณมากทำให้หน้าคุณดูสว่างทำให้คุณดูเด็กลงส่วนอีกโทนหนึ่งนะคะเราเรียกว่า neutral นะคะหรือเป็นคนที่ใส่สีอะไรก็ได้เข้าหมดดังนั้นคุณต้องเช็คว่าวันนี้ตัวคุณเองเนี่ยคุณมีเส้นเลือดแบบไหนและอีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของสีคุณจะบอกว่าการเลือกสีเลือก match สีบนตัวคุณเนี่ยไม่ควรจะมีเกินสามสีนะคะเพราะว่าถ้าคุณใส่สีที่มันมากจนเกินไปเนี่ยมันจะแย่งกันเด่นนะคะแล้วมันจะทำให้ดูไม่มีเอกลักษณ์อะไรเลยการเลือกง่ายๆนะคะก็คือว่าให้คุณดูว่าวันนี้คุณจะใส่อะไรที่เป็นตัวเก่งให้คุณเลือกมาก่อนพอคุณรู้แล้วว่าตัวเก่งที่คุณจะใส่ในวันนั้นเนี่ยสีอะไรและค่อยหาสีรองเนี่ยมา match โอเคอันนี้คือสิ่งที่ฉันจะใส่วันนี้สิ่งที่จะ match กับสีแดงได้แล้วดูดีคือสีอะไรสีดำสีขาว สีครีม สีน้ำตาลนะคะ สีเหล่านี้นะจะ match กับสีแดงแล้วดูขึ้นนะคะ ส่วนข้อที่สามนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของลายค่ะ คุณลองคิดดูสิคะ บางคนเนี่ยใส่ลายดอกนะคะ คู่กับลายขวาง ลายจุดคู่กับลายเส้นๆนะคะ ซึ่งมันไม่เข้ากัน การ match เสื้อผ้าที่ดูดีคุณต้องดูเลยว่า ถ้าคุณมีชิ้นไหนที่ลายแล้ว อีกชิ้นหนึ่งควรที่จะเป็นสีพื้น ยกตัวอย่างเช่น สมมุติถ้าคุณใส่เสื้อลาย กางเกงควรที่จะเป็นสีพื้นค่ะ หรือถ้าคุณใส่กางเกงเป็นลาย เสื้อคุณก็ควรที่จะเป็นสีพื้น การใส่แบบนี้จะทำให้คุณดูดีแล้วก็ดูแพงค่ะ เพราะการใส่เสื้อผ้าที่มันลายคนละเรื่องคนละราวกันเนี่ย แล้วมันมาอยู่บนตัวคุณพร้อมๆกัน มันทำให้ดูสเปะสปะ และนั่นมันไม่ได้ทำให้คุณดูดีหรือว่าดูแพง เพราะฉะนั้นเอากฎสามข้อนี้ไปปรับใช้ดูค่ะ และถ้าวันนี้คุณยังจ่ายเงินกับเสื้อผ้าราคาสูงมาก แต่ไม่เคยมั่นใจในตัวเอง และไม่เคยได้รับการชื่นชมหรือว่าชมจากผู้อื่นเลยว่ามันเหมาะกับคุณมันเข้ากับคุณนะคะ ถ้าคุณสนใจที่จะให้ Kruchulee เป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการดูแลภาพลักษณ์หรือว่าลุคของคุณนะคะ พิมพ์สนใจไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เรื่องดูดี Kruchulee ไม่เคยพลาดค่ะ และเราเจอกันที่เพจ Kruchulee ค่ะ